ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาอัดคลิปแล้วนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มากับตัวตัวเองด้วย มากับตัวหลานชายนะคะ เนื่องจากว่าน้องอยากได้ เอ่อ เราจะมาหาของฟรีให้หลาน มันเป็นดาบอ่ะ เออ ฟรีแล้วมันก็น่ารักด้วยนะ แพทก็เลยจะมา แต่ว่าจริงๆอ่ะ เมื่อวานอ่ะ แพทอัด เออ ไม่ได้อัดสิ แพทเล่นไปแล้ว แบบนี้มันค่อนข้างใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะ เออ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบนานอะไรขนาดนั้นนะคะ เห็นว่ามันทำได้ง่ายๆ แต่หลายๆคนอาจจะมีแล้วแหละ แต่ลูกเพจแพทหลายคนอ่ะ แพทยังเห็นไม่มีน้องคนไหนใส่นะ เฉพาะ เอาเฉพาะลูกเพจแพทแล้วกัน เห็นยังไม่มีน้องคนไหนใส่เลย แพทก็เลยอ่ะ โอเค ไหนๆทำให้หลานแล้ว ก็มาทำให้ลูกเพจดูด้วยแล้วกัน เผื่อ เผื่อน้องๆยังไม่มีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ พอเริ่มมา เราก็ไปตามเส้นเขาเลยค่ะ เริ่มมาเราจะมีเงินประมาณ ห้าพัน มั้ง ประมาณนั้นค่ะ แล้วเราก็วิ่งไปตามเส้นเลยนะ เขาให้เราวิ่งไปตรงไหนเนี่ย เราก็วิ่งไปเลยค่ะ เออ ก็คือสร้างไปเรื่อยๆ แต่อันนี้คือแพทมีเวทีตรงนี้แล้วนะ ทุกทีมีเวทีเวทีหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาอัด <laughs> เพิ่งคิดได้ค่ะทุกคน แต่คือตอนเริ่มมาคือเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ไทคูนอะเนาะ ก็รอเงินแล้วเราก็แบบวิ่งไปเอาเงิน อ่ะ อันนี้คือจุดรับเงินจุด จุดแรกของเราที่เราจะมี โอเค แล้วก็อ่ะ รับเงินก่อน เนี่ย พอเราเริ่มมีเงินใช่ไหมคะ มันก็จะมีลูกศรให้เราไปสร้างต่อแหละ อ่ะ รับอีกสักหน่อยนึง แล้วก็ไปสร้างต่อ อ่ะ ให้สร้างอะไรนะ เมื่อกี้อันนี้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ยังพอหรือเปล่า พอใช่ปะ อ่ะ เห็นปะ แล้วทีนี้เขาก็จะให้เรากลับไปเอาเงินอีกรอบนึง แต่มันมีทางลัดนะคะทุกคน ถ้าเราสร้าง stage แรกเรียบร้อยแล้วเนี่ย อืม วันนี้เสียงจะแหบๆนิดนึงนะ ถ้าเราสร้าง stage แรกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันจะมีเวทีตรงนี้ค่ะ ให้เราอ่ะ อันนี้ถ้าอันนี้เราต้องเติม วี ไอ พี แต่ถ้าอันนี้ธรรมดาเราสามารถเล่นโดยที่ไม่ต้องเติม วี ไอ พี ได้เลย ก็คือกด จึบ กดให้ตรงจังหวะค่ะ มันจะได้ทีละห้าสิบ น้องๆอาจจะงงว่าแรกๆ เฮ้ยพี่มันได้ทีละห้าสิบอะ พี่จะมาแบบไหนบอกว่าทางลัดใช่ไหม แต่ไม่ค่ะ คือถ้าเราอะยิ่งกดใช่ป่ะ มันจะยิ่งคูณไปเรื่อยๆ อ้าว มัวแต่เมาเมื่อกี้ เนี่ยมันจะมีถึงคูณสิบตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าคูณสิบคือจะได้กดครั้งละห้าร้อย แต่เราต้องเริ่มไปตั้งแต่แรก อ่ะ เมื่อกี้ว่าคูณสองมันจะได้ร้อยหนึ่งใช่ไหม ก็คือต้องใช้สมาธินิดนึงอะ ถ้าไม่งั้นคือมันจะเริ่มใหม่ แต่มันก็ยังดีกว่ารอเงินปั๊มขึ้นเฉยๆอย่างเดียวใช่ไหม แล้วที่สำคัญตรงเนี้ย เราต้องมากดทุกคนให้ถึงคูณสิบนะ ทุกคนต้องมีสมาธิตรงนี้ เพราะว่าอันเนี้ย stage เนี้ยมันรู้สึกจะปลดล็อกแว่นตาค่ะ เออ จะปลดล็อกแว่นตาเมื่อกี้แพนไม่ได้พาไปดูใช่ไหม มันจะปลดปลดล็อกแว่นตาเดี๋ยวตอนท้ายคลิปแพนจะพาไปดูทีเดียว เนี่ย เราต้องให้มันถึงคูณสิบนะ มันจะปลดล็อกแว่นตาให้แต่อันเนี้ยแพทปลดล็อกไปแล้ว ถ้าปลดล็อกไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าให้ถึงคูณสิบนะคะ แล้วถ้าคูณสิบเนี่ย มันจะได้ครั้งละห้าร้อยตลอดเสมอไป ไม่ว่าจะกดกี่ครั้งนะ ก็จะคูณห้าร้อย ห้าร้อย เป็นการปั๊มเงิน ที่เร็วนะ เร็วอยู่ แค่สามวิห้าร้อย สามวิห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ปั๊มตรงนี้ซะทีเดียว ถ้าเราเดินออกมาใช่ปะ เราเดินกลับไปใหม่ มันจะ <laughs> หายไปแล้ว เออ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเก็บเงินตรงนี้ต่อค่ะ ไปสร้างต่อ อีก stage หนึ่ง อันนี้แพทเดินไปเหยียบมันเฉยๆนะ ไปสร้างต่ออีก stage หนึ่ง อย่างเงี้ย ก็คือจะสร้างไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อ่ะ แล้วตรงนี้เราก็ไม่ต้องวิ่งไกลแล้ว มันจะมีตู้ตรงนี้โผล่มาให้อีกใช่ปะ จริงๆตรงนู้นน่ะ ถ้าเรายังสร้าง ยังสร้างอยู่ตรงนู้นก็มีอีกตู้หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพทจะตัดมาทีนึงตอนสร้าง stage สองเสร็จแล้วเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ประมาณห้านาทีผ่านไปค่ะ ประมาณนะคะ ประมาณนะ ห้านาที แต่ไม่ อาจจะไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าแพทไปปั๊มเงินโดยการยืนเต้น แพทก็ได้ตรงนี้มาเพิ่มนะคะ อีกจุดหนึ่ง อันนั้นคือ stage ล่างของเราใช่ไหม แล้วเนี้ยมันก็จะให้เรา ให้ ให้เราสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ เออ จนถึงตรงนี้นะ เนี่ย ก็ได้เพิ่มมาตรงนี้เป็นร้านซูชิกับร้านเบอร์เกอร์สองร้าน อ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะขึ้นเห็นไหม อุ้ย มี โล อ้าว ทำไมคนอื่นเขา <laughs> เขาแช่อ่างกันได้ เราแช่ไม่ได้อ่ะ เสียใจว่ะ โอเค ก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้แพทยังไม่ได้ stage สองเลยนะทุกคน แค่มาอัปเดตเฉยๆว่าเออ ได้ประมาณนี้แล้ว มีรถ วี ไอ พี แล้ว อ่า มีแคมปิ้งแล้ว มีรีสอร์ทตรงนู้นแล้วเนาะ ทีนี้แพทก็จะไปเต้นต่อ ไปหาเงินต่อ อันนี้ใช้เวลาพอสมควรเลย แพทไม่แปลกใจนะ ที่น้องๆบางคนก็ยังไม่มี เออ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ไม่เป็นไรพี่อะไรเงี้ย เพราะแพทก็ยังได้แค่ ได้แค่นี้อยู่ดีนะ ไอ้สองอันนี้แพทก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลยจริงๆ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แพทก็สร้างเวทีที่สองเสร็จแล้วนะ หลังจากฟาร์มพักใหญ่ๆเลยนะคะ เราก็จะมาเต้นตรงนี้กันต่อ เพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้นะคะ มา ตั้งสมาธิ อันนี้ก็น่าจะต้องไปให้ถึงคูณสิบเหมือนกันนะคะ เวลาเราตั้งใจมันก็จะกดพลาดค่ะ แต่ถ้าเวลาเราไม่ตั้งใจมันก็จะได้อยู่ เพื่อที่จะปลดล็อกไอ้หน้ากากกันแก๊สนะคะ เราจะกันแป๊ดเหมือนพี่เอกไม่ได้ กันแก๊ส เออ เป็นหน้ากากนีออนใช่ไหมโอเค มันจะมาตื่นเต้นเอาตอนท้ายเนี่ยแหละค่ะโอเค ปลดล็อกแล้วเห็นไหมคะ ได้รับหน้ากากนีออนแล้วนะ แต่แพทก็จะเต้นต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำเสร็จมาอีก หนึ่งเวทีนะ โห มันใช้เวลาพอสมควรเลยนะทุกคน แพทถึงว่าสิว่า ลูกเพจแพทอะ น้องๆที่เล่นเกมด้วยกันอะ ไม่มีใครมีไอ้เจ้าตัวดาบ ที่แพทกำลังจะทำให้ร้านเลยนะ ถึงว่ามัน เพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรไง ถ้าฟาร์มนี่ก็แบบว่า ถ้าแบบเล่นเรื่อยๆ แบบหาอะไรกินไปด้วย ดูหนัง ดูทีวี ดูละครไปด้วย แบบว่าไม่ได้มานั่งแท็บแท็บแท็บทั้งวันตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ แพทว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะ เออ แบบเสร็จจบทั้งหมดอะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบแพทแบบว่าทำนู่นทำนี่ไปด้วย ดูซีรีส์ไปด้วย คือปล่อย เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ย เออ แพทก็ใช้เวลาพอสมควรอะ ประมาณ สาม ชั่วโมงได้แล้วอะ ตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ แต่พอหลังๆเนี่ย เราน่าจะปั๊มเงินได้มากขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันคูณทีละ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ถ้าเรากดอะ หลังๆน่าจะปั๊มเงินได้มากขึ้น แต่ว่าของที่ใช้สร้างก็ใช้จำนวนเงินเยอะขึ้นด้วยเหมือนกันนะ คือแบบว่า อันนี้คือถ้าใครอยากได้ของฟรีคือต้องอดทนนิดนึงเลยนะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเติม Robux ในเกมนะ จริงๆมันมีคูณสองนะคะ ซื้อ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย แต่คือแพทไม่ซื้อ ไม่ซื้อไง อันนี้คือตั้งใจจะแบบว่าสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเนาะน้องๆที่แบบเป็นลูกเพจแพทอะส่วนมากก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ยังแบบว่าขอตังค์พ่อแม่เติมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่อยากเติม เดี๋ยวพอขอตังค์แล้วพ่อแม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็โอเคของฟรีมีนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็ที่สำคัญของฟรีแบบนี้เท่ด้วยนะ โอ้ดาบนี่เท่มากนะ แพทก็เลยแบบว่าตอนนี้แพทก็ยึด ไอ ดี หลานมาเลยนะ สามชั่วโมงได้แล้วอะ <laughs> สามชั่วโมงมาเพื่อแบบว่าเออจะแบบให้จบจบแบบนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าว่างจริงๆ แล้วก็มานั่งแบบว่าสร้างเวทีเสร็จปุ๊บ แล้วก็มายืนเต้นหน้าเวทีอย่างเงี้ย ทุกเวที ทุกเวที แล้วก็ค่อยๆสร้างเร็วๆเร็วๆไปเรื่อยๆ โดยที่แบบว่าไม่ได้นั่งดูซีรีส์เหมือนแพทนะ แพทนั่งดูซีรีส์ด้วยไง มันเลยนานไปด้วยนะ เพราะแพทปล่อย เอ เอ เอฟ เค แล้วแพทก็ดูซีรีส์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็น่าจะประมาณจบได้ภายในสองหรือสามชั่วโมง แบบจบ จบเลยอ่ะ ได้ของเลยนะ แต่ของแพทนี่คือสามชั่วโมงแพทยังไม่ได้ดาบนะ แพทได้แค่ อ่า ได้แค่ ได้แค่ตัวนี้ ยัง ยังได้แค่หน้ากากนีออนอยู่เลยนะ ฟาร์มมาจนได้เวทีที่ชายหาดมาแล้วเนาะ ทีนี้ quest สุดท้ายของเราก็คือ ถ้าเราจะได้ดาบนีออนเนี่ย เราต้องเต้นรำที่ชายหาดนะคะ เน้นนะว่าเต้นรำนะ ให้ได้ อ่า ห้าร้อยเค ก็คือ ห้าแสน ใช่ไหม คือมันไม่เกี่ยวกับตรงตู้นะ อ่ะ อย่างสมมติแพทเก็บ เก็บอ่ะ เนี่ย แล้วพอมาดูอ่ะ มันไม่ มันไม่ได้นะคะ เราจะต้องเต้นอย่างเดียว แล้วเราก็จะมาเริ่มเต้น เต้นยังไงให้ได้ ห้าแสน ก็คือเต้นไปเรื่อยๆแหละค่ะ <laughs> เต้นไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสมาธิดีๆหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะคูณ คูณยิ่งคูณเยอะ มันก็ยิ่งจะได้เงินเยอะใช่ไหม มันก็จะถึง ห้าแสน เร็วขึ้นค่ะทุกคน ถ้าอย่างเรามีสมาธิหน่อยไต่ไปจนถึงคูณสิบได้อย่างเงี้ย แต่แพทก็จะสติแตกก่อนอยู่แล้วนะ อันนี้จะให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ อย่างเมื่อกี้เราเต้นไปได้ หมื่นเก้าพัน ใช่ไหม แต่แพทจะมาอัดอีกทีตอนที่มันจะใกล้ๆ ห้าแสน แล้วแล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะ แต่พอมา quest สุดท้ายอ่ะ พอได้เวทีได้ตรงนี้มาแล้วอ่ะ เฮ้ย ห้าแสนนะมาดูเหมือนเยอะ แต่จริงๆมันไม่เยอะทุกคน พอไปคูณสิบอ่ะ คูณสิบมันจะได้เท่ากับดึงละ เจ็ดพัน ใช่ไหม แถบทีละ เจ็ดพัน แล้วมันแป๊บเดียวทุกคน มันไม่ได้นานนะ เออ ถ้าเราได้คูณสิบคูณสิบตลอดอ่ะ อันนี้แพทหยุดไว้ก่อน หยุดไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูว่า อันนี้คือมันขาดจริงๆแค่ประมาณเท่าไหร่นะ สองพัน วะเออ คือหยุดไว้ให้ทุกคนได้ดูว่าปลดล็อก achievement เนาะ แต่ว่าทีนี้คือเดี๋ยวแพท ขอไปเก็บตังค์ที่ตู้ก่อน แล้วก็ <laughs> สร้างอันนี้ นี่เราดึงกันมาเป็นเวลายาวนานนะ โอเค มา น่าจะดึงรอบสุดท้ายแหละ เนี่ย โอเค ครบพอดี คุณมีดาบนีออนแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่า quest ของ map นี้แพททำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะ ยกเว้นการ์ดอันนี้ซึ่งเราไม่เอาอยู่แล้ว ก็ยังคงใช้ตัวละครหลานอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวละครของแพทอะไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ พวกดาบพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นตัวละครผู้หญิงใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดู อ่า แว่นตาเราได้ไปแล้วนะ อันนี้ใช่ไหมแว่นนีออน มันมองไม่เห็นอยู่ดีแหละ เพราะเราเอาหัวเสือมาใส่ซะแล้วเนาะ นี่ไง เราเอานี้ออกก่อนแล้วเราค่อยใส่ มันก็จะเห็น ปึ๊บ ถ้าจะเอาให้ครบชุด แต่นะชุดมันมีอะไรบ้างนะ หัวต้องเอาออก หน้ากากกับแว่น เอ้ามันใส่พร้อมกันไม่ได้อ่ะ มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหรอ <laughs> ใส่พร้อมกันไม่ได้ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นของของหลาน โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ รับของฟรีนะ ใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่ามันได้แน่นอนนะคะ อันนี้คือแพทลองให้แล้วเรียบร้อยนะ แต่คือจริงๆแล้วคนอื่นน่ะ น่าจะทำแล้วแหละ แต่ว่าลูกเพจของแพทอะ เห็นน้องๆหลายคนยังไม่มีกันนะ แพทก็เลย เออ มาสอนทำซะเลยเผื่อ ใครที่มีเวลาว่างมากพอ จะไปทำตามเนาะ จะได้ไปทำกันนะคะ ไงวันนี้แพทขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่รับชมจนถึงตอนนี้ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ